สำคัญ เราจะบูชาในสิ่งที่ควรบูชาอย่างมีสติ ที่อาตมาไปพูดวันนั้น ทุกๆวันที่อาตมาพยายามอยากให้เราได้บูชา คือถวายน้ำถวายอาหาร ที่ให้ทำอยู่ทุกวันนี้นะ เพราะจิตของเรายังไม่เต็มที่ พยายามทำเลย ก่อนที่จะทำอาหารมาถวายพระภิกษุสงฆ์ หาโอกาสทำ นั่นคือการทำในสิ่งที่ควรทำแต่จิตใจของเราจะต้องน้อมไปด้วยนะทำแบบตั้งใจแบบละเอียดอ่อนแบบใจเย็นด้วยนะ ใจเย็นๆ เพื่อที่จะทำความดีต่อตนเอง เปรียบเสมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เรื่องจริงในสมัยพระพุทธกาล มีสตรีผู้หนึ่งที่อาตมาพูดให้ฟัง ตั้งใจนำดอกบวบขมนี่ไปบูชาเจดีย์ ถูกงัวมันขวิดตายดีมันเนี่ย ไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์พุ้นนะเพราะอีหยังเพราะจิตใจมันเป็นกุศลในจิตดวงสุดท้ายนะมันจะไม่เกิดดีดีได้อย่างไรใช่ไหม จิตใจตั้งมั่นที่จะถือดอกบัวขมนี่ไปกราบเจดีย์ ใจมุ่งไปที่จะทำความดี ก็เปรียบเสมือนกับสมมติว่าเรากำลังถือถาดข้าวมา จะไปถวายแด่พระพุทธรูปจิตใจมันมั่นคงเด้ไม่ใช่จิตใจอยู่ที่อื่นเด้ไม่ใช่จิตใจอยู่ที่ล่องลอยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรก็ตามทำจิตใจให้มันผ่องใส แม้แต่ถือกับข้าวมาถวายพระภิกษุสงฆ์ที่ถือมาด้วยใจเลย ถือมาแบบมีสติโอ้มาแล้วมาแล้วกับเขาว่าสันจะเอาไปถวายพระไปนะ ย่างมาล่มตายอยู่หม่องนั้นก็ได้ไปเกิดอยู่สวรรค์เลยอาจารย์สิบอกให้ฟัง เพราะจิตใจมุ่งจะทำความดีเด้ มันดีกว่าจิตใจของเราที่จะไปนอนทุกข์ทรมานอยู่กับคนที่ไม่มีสติในเวลาที่เราใกล้จะตาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนมาตลี จงดูผลบุญที่ไทยธรรมนี่ คำว่าไทยธรรมก็คือเครื่องถวายนะ แค่ดอกบวบขมแค่นั้นเองมีเทพธิดาได้ ทำ ถึงจะมีค่าน้อย แต่ผลบุญมีมาก เพราะความมีใจเลื่อมใสศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือในสาวกของพระพุทธเจ้า อยู่ในสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทำด้วยใจเลื่อมใสนั่นแหละคือบุญ นั่นคือกุศล ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะผู้ที่ได้บูชาพระพุทธเจ้าแล้วจะไปสู่สวรรค์แน่นอนอยู่แล้ว ขอให้ทำไปจนถึงจิตดวงสุดท้ายนู่นนะ อะไรก็ตามที่มันเป็นมงคลที่มันเป็นกุศลคันอยากไปอยู่ในสวรรค์ทำเอาเลย แต่ขอให้ทำด้วยจิตด้วยใจเด้ แม้แต่การฝากกันไปทำนะทุกวันนี้เขาก็มีการฝากกันไปทำบุญเด้ บางคนที่ฝากแต่คนอื่นไปทำบุญแต่คนที่รับฝากตกนรก คนที่ฝากไปขึ้นสวรรค์ก็มีเหมือนกัน มีนะเรื่องนี้ปรากฏอยู่ มีเศรษฐีคนหนึ่งนี่เขาไป ทุกวันพระไปถวายดอกไม้เครื่องหอมด้วยตัวเอง ในวันพระ แต่ไม่ใช่วันพระนี่เขาจะฝากคนอื่นไป ด้วยใจที่มันถึงแล้วเด้ ฝากเข้าไปนะ เหมือนทุกวันนี้คนที่จะเอาบุญไปทำ โอ้เที่ยวแต่บอกบุญเขาเรียกว่าไม่ได้ลงทุนเลยมีนะแบบนี้ ไปบ่เฮ็ดบุญได้ดิขาดอยู่ สองพัน คนนี้ก็ หนึ่งพัน คนนี้ก็ห้าร้อยคนนี้ก็ห้าร้อยเอ้าเฮาบ่ได้ออกสำเร็จเฮาเป็นคนบอกก็ซื้อได้แต่บุญตัวนี้ว่าซั่นไม่ได้บุญไม่ได้เลย แต่บุคคลที่ฝากไปกลับได้บุญเพราะน้อมจิตน้อมใจไปบุญยังไงมันก็คือบุญสลึงเดียวมันก็เป็นบุญเนี่ยมันนี่ ถวายไป นางคนนั้นก็เป็นเศรษฐีด้วยนะตายไป ทุกอย่างเป็นทองหมดเลย ทุกอย่างเป็นทองหมดเลยพอฝากเข้าไป จิตใจมันมั่นคงในเพื่อการให้มันฝากเข้าไป ตายไป ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนชั้นดาวดึงส์เป็นทองทั้งหมดเลย ดูสิ แต่คนที่รับฝากล่ะ ถ้ามีจิตใจมุ่งมั่นไป ยิ่งจะได้เยอะใช่ไหม แต่บางครั้งบางทีทุกวันนี้มันฝากไปด้วยอกุศลและจิตเนี่ย บอกบุญกันนะ เอาบุญมาฝากเด้อมันจะฝากกันได้ที่ไหนนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องหนึ่งให้ที่อาตมาจะพูดให้ฟังต่อไปนี้ ดูก่อนมาตลี จงดูผลบุญที่เกี่ยวกับไทยธรรมที่เทพธิดานี้ ทำถึงมีค่าน้อยมันเป็นดอกบัวขมเด้ ดอกบัวด้วยมันเป็นดอกบัว แต่ผลบุญมันมีมาก เพราะความที่มีใจเลื่อมใสศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ตาม ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่ได้บูชาแล้วจะนำไปสู่สุข บนสวรรค์ นี่เป็นเรื่องจริงในสมัยพระพุทธกาล ตั้งใจถวายดอกบัวขมบูชาเจดีย์ตายแล้วจึงไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เรื่องนี้มันมีอยู่ในปีตวิมานทุกขนิกาย วิมานวัตถุ อยู่ในอรรถกถา เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานแล้วพระเจ้าอาชาติศัตรู นำพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระองค์ได้รับส่วนแบ่งมาเขาแบ่งกันเด้ในครั้งนั้น มาสร้างสถูปเจดีย์เอาไว้แล้วทำการฉลองเด้เฮ็ดสถูปเรียบร้อยฉลองกันเนาะ ระหว่างที่มีการฉลองนั้นอุบาสกชาวราชคฤห์ ผู้หนึ่ง คิดจะบูชา อุบาสิกาไม่ใช่อุบาสก อุบาสิกาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง คิดจะบูชาพระพุทธเจ้าดิ บ่เคยเห็นเชื่อดอกว่าพระพุทธเจ้า แต่พอเขานำ พระสารีริกธาตุนี่เนี่ย ด้วยการสักการะบูชาในสถูป โดยถือดอกบัวขมนี่สี่ดอกดอกบัวขมนะดอกยังกระไดบูชาพระ ไม่จำเป็นที่จะต้องหาดอกงามๆแพงๆดอก สี่ดอก ตามที่หามาได้ด้วยศรัทธา อุตสาหะอย่างแรงกล้าเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยไม่ได้คำนึงถึงอะไรทั้งสิ้นมีใจมุ่งตรงไปสู่พระเจดีย์นี่ เปรียบเสมือนกับเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็ตาม ทำด้วยจิตด้วยใจเดี๋ยวมุ่งมั่นไปเลยโอ้ใจนี่มุ่งมาบางครั้งบางทีเขาก็รู้เด้ ว่าคนนี้มาอะไรมาด้วยใจ ในขณะนั้นแม่โคลูกอ่อน วิ่งสวนทางมาอย่างเร็วเลย ไหวส้นเอาเลยเข้าร่างนาง อุบาสิกานั้น งัวแม่ลูกอ่อนแลนมาพอดี ทำให้สิ้นชีวิตตายลงในที่นั้นเลย ตายอยู่หม่องนั้นเลยเสียบเอาซะหม่องนั้นเลย บ่ได้ตกนรกเด้คนตายแบบนี้ พระจิตดวงสุดท้ายของเธอมุ่งไปที่ไหนมุ่งไปสู่การทำทานทำบุญ ถือดอกบัวขมจะไปไหว้พระพุทธเจ้าเด้ด้วยจิตใจที่มันผ่องใสเพราะฉะนั้นจิตดวงสุดท้ายมันไม่สำคัญเป็นไปไม่ได้ นางตายลงอยู่ตรงนั้นเลยขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์คือจุติจิตจุติก็คือตายอาตมาพูดให้ฟังเลยนะ จิตของนางไม่ได้ดับเพราะว่านางไม่ได้ไปพระนิพพานแต่จิตของนางไปจุติตอนตายนั้น แล้วไปปฏิสนธิ ก็คือเกิด บ่ได้มีขั้นนะไปเกิดเลยทันที โดยไม่มีระหว่างขั้นเลย ลึกซึ้งบ่ ถ้าใครเคยฟังที่อาตมาพูดถึงปฏิจจสมุปบาท จุติก็คือตายปฏิสนธิก็คือเกิด เกิดเลย แต่ไม่ได้อยู่ในครรภ์เด้เกิดไปเสวยเลย มันมันมีอะไรระหว่างขั้นคำว่าระหว่างขั้นคือไม่ได้เกิดไม่ได้ไปตั้งครรภ์นั่นนะมันเกิดขึ้นไปเลยไปจุติเลยจุติจิต มีจิตที่ปฏิสนธิเกิดเลย สัตว์ทั้งหลายเมื่อตายแล้วลงไปเกิดทันทีจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่เหตุปัจจัย ทำให้มันเป็นไปในกรณีนี้ นางเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย เพราะเมื่อก่อนตายจิตของนางเป็นบุญเป็นกุศล คือมุ่งมั่นที่จะไปไหว้สถูปนะ เมื่อนางเกิดเป็นนางฟ้าท้าวสักกะเทวราชนี่เสด็จไปในอุทยานเห็นนางพร้อม รถของนาง มีรัศมีสาน ออกจากตัวของนาง ข่มรัศมีของนางฟ้าคนอื่นทั้งหมดที่มาพร้อมกับท้าวสักกะนั่นนะท้าวสักกะมากับนางฟ้าหลายๆงำไปเบิดว่าซั่นนะท้าวสักกะนี้แปลกใจ จึงไปถามว่า เจ้ามีเครื่องทรงแล้วก็อาภรณ์เหลืองขนาดนี้ต่างๆนี่ เหลืองไปเบิดเลย รถมาก็ยังเหลืองอยู่ เมื่อเป็นมนุษย์นั้นท่านทำบุญด้วยอะไร ว่ายนางเทพธิดานี้ตอบเลยข้าพระบาทได้นำดอกบัวขมนี้ ที่ไม่มีผู้ต้องการเลยดอกบัวนั้นบ่มีฮอดผู้ใดอยากจะได้มันขมเนี่ยเอากินยังบ่อยากกินจำได้เดี๋ยวนี้ ไม่มีผู้ต้องการ ที่จะให้เทวดาทั้งหลายนี่เกิดความเลื่อมใส ในบุญกุศลนี้จึงตรัสกับ มาตลีเทพ สารถี ดูก่อนมาตลี จงดูผลบุญกุศลที่ไทยธรรมคือดอกบัวขมนี้ ที่เทพธิดาได้ทำถึงถึงมันจะมีค่าน้อยดอกบัวขมมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยแต่ผลบุญทำไมมันมากจังเลยเพราะความที่มีใจเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้าในสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะผู้ที่ได้บูชา แน่นอนไปสู่สวรรค์ แล้ว รับสั่งให้หยุดการละเล่นทั้งหมด ทรงทำการบูชาพระเกี้ยวแก้ว ที่จุฬามณีเจดีย์ทั้งเจ็ดนี้ ท้าวสักกะ ทรงเล่าเรื่องนี้ ถวายแด่พระ นาถเถระ เมื่อครั้งพระเถระไปเทวโลกอยู่ในปทุมรัฐธรรมเจดีย์ เป็นเจดีย์รูปทรงประติมากรรมดอกบัวโดยเป็นเจดีย์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกเลย ที่จำลองประติมา บนสวรรค์ สอง สองชิ้น มาต่อกันเอามาต่อกันเลย ที่จะไปใช้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และพระธาตุอรหันต์พระสาวก อาศี อาศีติมหาสาวกแปดสิบพระองค์ พุ่นนะเอาไปต่อกันเลยบัดนี้ทำให้มันเป็นบุญทำให้มันเป็นมงคลก่อนหน้านางคนนี้จะแม่นเพิ่นได้บุญดีจะแม่นเพิ่นได้บุญหลายขนาดเพิ่นบ่ได้เป็นคนถือมาเพิ่นที่ถือดอกบัวขมไปถวายสืบปะท่วมก็เกิดดีแท้ว่าซั่น เพราะฉะนั้นแหละเราเองก็เหมือนกัน การทำอะไรทำด้วยใจเด้ การบูชาพระธรรมก็คือการเจริญสมาธิด้วยจิตด้วยใจ พระธรรมก็คือสมาธินี่แหละเรากำลังเจริญธรรมอยู่นี่นะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตบอกธรรมที่เราจะเห็นนั่นคือการเจริญสมาธิ นั่นคือการบูชาธรรม ไม่ใช่บูบูชาธรรมด้วยเงินทองไม่ใช่เลย การบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำด้วยจิตด้วยใจอย่างที่เรา ทำดอกบัวนี่มาถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตด้วยใจ ด้วยความเคารพนอบน้อมมีจิตใจที่ผ่องใส คือการทำคนเดียวนี่ยิ่งมีมงคล ทำหลายคนคุยแต่เรื่องกุศลนี่ก็จะเป็นมงคล คือการทำด้วยจิตด้วยใจเด้ถือมาถึงมันจะสะดุดล้มตอนนั้นมันก็ได้ไปเกิดเลยเด้มันไม่มีระหว่างขั้น ก่อนตายเลย คือไม่มีทุกข์ก่อนตายนะ คือนางคนนั้นแหละที่ถือบวบขมไปเสียบตายคาที่เลยแต่ว่าได้ทรมานอีกอย่างเด้จิตใจยังมุ่งมั่นอยู่เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำคุณงามความดีต่อตนเองเราต้องทำให้จิตใจให้มันมั่นคง จิตใจที่มันมั่นคงทำสมาธิก็เกิด ทำศรัทธาให้เกิดขึ้นอย่างแรงกล้าด้วยความตั้งใจ ไม่หวากบั่นในการที่เรากำลังจะทำเพราะฉะนั้นวันใดวันหนึ่งเราก็จะต้องตายไปขอให้จิตดวงสุดท้ายของเรามันไปปรากฏอยู่ในภูมิที่ดี วันใดวันหนึ่งหากเรายังไม่เจริญสมาธิขอให้เรามีจิตใจที่มันมั่นคงอยู่ในสิ่งที่มันเป็นกุศลจิตที่ไม่มีโลภะโทสะโมหะถึงจะได้ไม่เห็นไตรลักษณ์จึงจะไม่เห็นอารมณ์พระนิพพานจึงจะได้ไม่เป็นพระนิ พระอริยบุคคลก็ตาม ขอให้จิตใจของเราไม่มีโลภะโทสะโมหะพอแล้ว โดยเฉพาะโทสะอย่าให้มี โลภะแน่นอนมี ได้เกิดมาอีกโลภะเขาเรียกว่าโลภะทิฏฐิ ถ้าจิตมันยังไม่ดับเราก็ยังได้เกิด เพราะฉะนั้นก็พยายามเพียรพยายามต่อไป จนกว่าจะถึงวันของเราที่จะสิ้นลมหายใจ คือการอยู่กับบุญกุศลสร้างกรรมดีเอาสติและปัญญาไปช่วยพี่น้องเหมือนกับ กุมารองค์นั้นนะ ช่วยพ่อตัวเองได้ด้วย ด้วยสติเด้ไปเตือนสติเด้ ประชดนะนะประชดให้รู้ว่านี่คือสติและปัญญา ควรคำนึงถึงสติและปัญญาสิ่งที่มันไม่มีแล้วในโลกใบนี้เจ้าอยากหลุดพ้นอยู่บ่ ถ้าเจ้าว่าอยากหลุดพ้นก็ยาดอกตายไปซะโลดว่าซั่น ถ้าเจ้าอยากเฮ็ดความดีต่อเจ้าของเจ้าย่านอยู่บ่ชีวิตหลังความตายโอ้ยบ่ย่านดอกก็สั่นเจ้าก็ยาดอกซะนะไม่ต้องสนใจในเวลาที่เรายังไม่มีสติและปัญญา อย่าพึ่งพาคนอื่นรอดตามเราไปได้ อาสมควรแก่เวลาเปิดไฟสวดมนต์เช้า